แบบมีความรู้สึกจังใดได้ยินข่าวว่าได้สิได้เงินแบบนี้รู้สึกจังใด
ก็รู้สึกตื่นเต้นแหน่น้อยหนึ่ง เพราะว่า
อ่า นับเบิ่งดูฮอดอยู่บ่ กับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยอยู่ทางต่างประเทศเนาะทักทายสบายดีแล้วก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่อง อ่า YouTube ของแม่น้องมินตาเซนเก่าเซนเคยพี่น้องเอ้ยมาพบกันเมื่อนี้เนาะอยู่ในบรรยากาศค่อยคำย่ำแรงพี่น้องเอ้ย อ่าพอดีว่า อ่ามีข่าวดีพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้เนาะ มีข่าวดีตอนแรงๆทุกคนเลยพอดีว่ามีทางพอหักหรือว่า อ่าผู้ใหญ่ใจบุญเนาะทางอ่าต่างประเทศพี่น้องเอ๋ยเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้ทางแม่น้องมินตาเนาะ อ่าเป็นสื่อกลางสะพานบุญให้ทางน้องรุ่งพี่น้องเอ๋ย ก็พอดีว่าทางน้องรุ่งนี่ก็เพิ่นก็ได้ไปเข้าโรงเรียนนี่ก็หลายเดือนสมควรแล้วเนาะ อ่าแต่ว่าเพิ่นก็ อ่าขาดทุนไปก็หลายหลายเดือนแล้วล่ะพี่น้องเอ๋ยเพิ่นก็ อ่าท้ออยู่เนาะเพิ่นก็ได้เพิ่นก็อยากออกโรงเรียนอีกแล้วว่าซั่นเพิ่นก็เบิดทุนแล้วเนาะก็พอดีว่ามื้อนี้ อ่ามีทางพ่อฮักของแม่น้องมินตาพี่น้องเอ๋ยเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้อีกแล้วเนาะก็ดีใจนำอ่าทางน้องรุ่งเพิ่นพี่น้องเอ๋ย อ่าเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้แม่น้องมินตามื้อนี้นะมีเงินอยู่ <coughs> จำนวน อ่าร้อยสี่สิบดอลพี่น้องเอ๋ยเนาะ ร้อยสี่สิบดอลลาร์เนาะ อ่าแต่ว่าแม่น้องมินตาเพิ่นเอาให้มาเป็นเงินกีบพี่น้องเอ๋ยเพิ่นเอาเงิน ให้นะเป็นเงินกีบมีอยู่จำนวน อ่าสองล้านเก้าแสนพี่น้องเอ๋ยทั้งหมดนะเนาะ สองล้านเก้าแสนกีบ อ่า สองล้านเก้าแสนกีบเนาะแต่ว่าอยู่ในนี่นะ อ่าทั้งพ่อนะเพิ่นให้แม่น้องมินตาอยู่หนึ่งล้านกีบพี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่าเหลือจากนี่แหละแม่นะไปให้ทางน้องรุ่งเพิ่น เนาะพี่น้องเอ๋ย อ่ารวมเงินทั้งหมดเนี่ยมีอยู่สองล้านเก้าแสนกีบ และทางพอ อ่า หากของแม่น้องมินตานี่ก็เปิ้นให้อ่านะแม่น้องมินตานี่เอาไว้เนาะเก็บไว้ใช้ในครอบครัวนี่มีอยู่หนึ่งล้านกีบพี่น้องเอ๋ย อาจังใดกะแม่น้องมินตาสิเอาเงินจำนวนนี้ขึ้นไปมอบให้ทางน้องเพิ่นก่อนเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิดีใจหรือบ่พี่น้องเอ๋ยเพราะว่าแม่น้องมินตานี่ก็บ่ได้ทำคลิปกับเพิ่นนี่ก็แต่โดนๆพี่น้องเอ๋ย ตั้งแต่โดนๆแล้วเนาะก็ได้ยินข่าวว่าน้องเพิ่นนี่ก็เบิดทุนแล้วว่าซั่นเราก็ไปโรงเรียน อ่า อ่าทุกมื้อทุกมื้อหั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่กะ ยังใส่อะนะทุน อ่าตัวเก่าหั่นแหละเนาะแต่กะยังสู่ไปอยู่ว่าซั่นถ้าว่าเงินเบิดเมื่อใดแล้วก็สิได้ออกว่าซั่นเพิ่นก็ได้เพราะว่าเราก็บ่มีทุนคือว่าหั่นแหละเนาะ อ่าอาศัยทั้งแม่กะ เพิ่นก็ไปอยู่น้ำผัวใหม่แล้วก็มีลูก <laughs> มีลูกกับผัวใหม่แล้ว ตอนนี้ก็ได้อยู่ทางภาคใต้เพิ่นพี่น้องเลยเพิ่นก็ติดต่อมาอยู่เนาะ อ่าเพิ่นก็ติดต่อมาอยู่แต่ก็เงินคำเพิ่นก็เลี้ยงลูกเพิ่นเนาะลูกเพิ่นก็หาก็เกิดใหม่ เพิ่นก็ อ่าเพิ่นก็โทรมาบอกแม่เพิ่นหาก็โทรมาบอกนี่แหละทุกคนเลยว่าตอนนี้นะเพิ่นมีลูกแล้วว่าซั่นเนาะอ่าก็ดีใจน้ำน้องลุงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้จังใดก็ อ่าแม่น้องมินตาก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อหลาย ๆ เด้อเนาะ ที่ฝากเงินมาให้ในมื้อนี้เนาะจังใดก็ขออวยพรใส่ให้พ่อจงอยู่ดีมีแห้งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเพราะว่าสิหาเงินหาคำก็ขอให้ร่ำให้รวย ทานเงินก็ขอให้ได้เงินทานทองก็ขอให้ได้ทองเด้อเนาะนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเด้ออาพ่อให้มาสำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนหาพ่อเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะสาธุ โอเคทุกคนเลยเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเนาะตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะแม่น้องมินตาก็สิขึ้นไปหาทางน้องลุงเพิ่นบ่ฮู้ว่าทางน้องเพิ่นสิดีใจหรือบ่เนาะ อ่าน้องลุงเพิ่นก็มาค่ำๆทุกคนเลยเพราะว่าต้องได้ขี่รถมาจากอนนาโรงเรียนมาหาบ้านโคงใหญ่อีกแล้วก็ย่างจากบ้านโคงใหญ่มาหาบ้านเฮาอีกหั้นนะพี่น้องเลย โอเค พี่น้องเลยไปติดตามเฮาส้มน้องกันเด้อเนาะตอนนี้ก็อยู่ในบรรยากาศอ่าค่อยค่ำยามแลงพี่น้องเลย ค่ำๆแล้วตอนนี้ก็ได้เนาะ แต่ก็น้องลุงเพิ่นก็มาแต่โรงเรียนแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเห็นเพิ่นย่างขึ้นเฮือนเมื่อกี้นี่ อันนี้ก็สิเป็นเฮือนของน้องลุงเด้อเนาะ เป็นเฮือนของแม่เฒ่า ว่าซั่นซะเฮือนของแม่เฒ่าอาณาของน้องลุงหรือว่าแม่ตู้ของน้องลุงหั่นแหละเนาะ อ่าเฮือนเรานี่ก็ เฮ็ดตั้งแต่อาณา ดนๆพี่น้องเอ้ยก็ตั้งแต่ข้าวอัน อ่าพ่อเพิ่นเพิ่นแหละเนาะ คันสิว่าแล้วก็ได้ แต่ก็ อันเราแอมพาแอมอย่างนี้ก็เราก็ขายคุ้ยเห็ดได้พี่น้องเลย เพื่อนไม่เท่านี่ก็เนาะเราขายคุ้ยใส่แต่ว่าตอนนี้นะ คุ้ยหรือว่าอีสานก็บ่มีแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นขายใส่นี่ อ่าที่ลูกชายเพิ่นเป็นหนี้เมื่อก่อนนี่แหละพี่น้องเลยคือแม่น้องมินตาได้ถ่ายทำคลิปแหละเนาะรถไถนาก็บ่มีแล้ว เป็นจ้างป้างอยู่เพื่อนเพิ่นก็ได้ทางทางตารางนี่ก็ได้เนาะ รถไถเราขายแล้วพี่น้องเอ้ยรถไถเพิ่นนะรถจักรรถไถอีสางได้ขายเบิดเนาะ โอเค ทุกคนเลยขึ้นเฮือนเพิ่นบานี้ โอ้ตะสบายดีไหมท่า
อ๋อสบายดี
โอ้สบายดีใช้น้องรุ่งอยู่ทางใด เอ้าให้พี่บ่ อ๋อ ป้าตะเหือนครัวเพิ่นบ่หรือบ่หยังอันนี้ หากระหนึ่งข้าวบ่นี่นะ
ก็หนึ่งเข่าแล้ว
อืมก็
มาตัด
ได้หยังกินวะนี่นะ
อืมมีแนวกิน
บ่มีแนวกิน
บ่
บ่ได้ไปคุควยหอยบ่มานี่
บ่ได้ไปช้าอยู่น้ำลานน้อย
อยู่น้ำลานน้อย
อยู่น้ำลานน้อย อยู่น้ำลานน้อย
เออ
ลานน้อยก็บ่สบาย
ไปน้องแหล่บ่ใช่ไปทางใดเลย
ลงดิ่นน้ำหมูตารางนู่นแล้ว
อ่าเอิ้นขึ้นมาด้วยหาลูกเอิ้นน้องแหล่ขึ้นมาด้วยหาโอ โอเค พี่น้องเอ้ย เปิดภาพออกมาเห็นน้องลุงเรียบร้อยใส่เสื้อขาวยังพอได้เปลี่ยนซ้ำพี่น้องเอ้ยสบายดีป้าลุงในลูก
โดย สบายดี
อ่าเจ้าเสียงสัดเจียวเพิ่น เป็นจังไดหากะมาฮอดบ่ล่ะ
โดย
อืมเจ้า อัน เป็นจังไดป้าก็บ่ได้ขึ้นมา ทักตั้งแต่โดนแล้วเนาะเป็นจังไดอยู่ดีมีแห้งคือเก่า
โดย
อยู่ดีมีแห้งอยู่เป็นจังไดเงินค้ำใช้เด้
ก็อยากเบิดแหน่แล้วเพราะว่าบ่มีคนฝากให้แล้ว
<laughs> อยากเบิดแล้วว่าซะ
โดย
แสดงว่ายังอยู่ได้นี่จังว่ายังอยากเบิดเลยเนาะ
มันก็ดีแล้วขายไก่ได้
<laughs> ขายไก่บ่
โดย
เออ เงินขายไก่เพิ่นว่าซั่นพี่น้องไง ก็พอดีว่า อันน้องลุงนี่ก็ได้เข้าโรงเรียนมานี่ก็หลายเดือนแล้วเนาะล่ะเนาะ ก็หลายเดือนสมควรแล้ว เป็นจังไดไปเข้าโรงเรียนม่วนอยู่บ่
ม่วนอยู่
ม่วนอยู่
โดย
อืมถือว่าหมู่นี่ก็ได้หลายได้บัดนี้เนาะ
แม่น
<laughs> คือว่าช่วงนี้นะอยู่ในช่วงอะนะสอบเสังบ่
แม่น
อยู่ในช่วงสอบเสังพี่น้องเลย ตอนนี้ก็ทางน้องลุงเพิ่นก็ได้เข้าโรงเรียนมานี่ก็หลายเดือนสมควรแล้วทางเฮาก็ดีใจพี่น้องเลยดีใจน้ำน้องลุงเพราะว่าช่วงนั้นน่ะมีทางผู้ใหญ่ใจบุญช่วยเข้ามาเนาะแล้วก็เพิ่นก็ได้แนะนำให้น้องลุงนี่เข้าโรงเรียนอีกนะพี่น้องเลย น้องลุงก็ดีใจก็ได้เข้าโรงเรียน ก็ได้อะนะถือว่าเป็นความฝันของน้องอยู่แล้ว ที่อยากเข้าโรงเรียนแม่นบ่ล่ะ
โดย
อืมตั้งแต่เข้ามานี่ได้เคยขาดโรงเรียนอยู่บ่
ก็เคยอยู่เพราะว่าขาดก็ขาดนำเวียกบางทีก็เป็นไข้เป็นหวัดแหน่
เอาเป็นไข้ก็เลยขาดแม่นบ่
โดย
อืม เป็นจังไดแม่ทักมาหลิ้นน้ำอยู่บ่
ก็ทักมาหลิ้นอยู่
<laughs> เงินได้ผากมาให้อยู่บ่
ฝากก็บ่หลายเดือนนี้ก็เพิ่นฝากให้สองพันหนึ่ง
เอาเพิ่นฝากให้สองพันบ่เดือนนี้
โดย
อืม ก็ถือว่าก็ค่ายแน่ได้เนาะก็ค่ายก็เพิ่นบ่ผากให้เนาะ อันเด้สองพันก็ ล้านกว่าพี่น้องเอ้ยล้านกว่ากีบเนาะ ก็คือว่าเพิ่นได้ ลูกบ่ลูกน้อยเป็นหญิงผู้ชายลูกเพิ่นน่ะ
แม่น ผู้ชาย
เอาเพิ่นไปอยู่น้ำผัวใหม่เพิ่นน่ะได้ลูกแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็คิดว่าสิมาอยู่บ้านเฮาน้ำเฮาอยู่บ่นี่เนาะ น้ำซุมเจ้าอยู่บ่
กับบ่ฮู้
ก็บ่รู้
โอ้ ก็บ่ฮู้คือกันเนาะ เห็นว่าหลายปีไปหั้นนะ หรือว่าเพิ่นสิมาอยู่บ้านผัวเพิ่นบ่ฮู้อยู่บ่บ้านผัวเพิ่น
บ่
บ่ฮู้อีกแม่เฒ่าพมก็บ่ฮู้บ่
อืมบ่จักบ่ฮู้
เออ
อยู่เฉยๆ จักคือกัน ถ้าก็ให้เขามาไหวมาขอก็สิบอกผู้ใดเนาะ
อืม ก็บ่ฮู้ฮอดบ้านเนาะเออคนลาวเฮานี่แต่ว่า
เป็นคนลาวหั่นแหล้ว
เออคนลาวเฮาอยู่แต่ว่าบ่ฮู้บ้านอ่ะน้องแหล่มานั่งกับเอื้อยได้ไหมลูก มานั่งไว้
นั่งได้แหละ
ป้ามีแนวสิให้เด้มื้อนี้น่ะ
นั่งลงนะ
มาไว้ล่ะไว้ไว้
มาเลยไหม
อ่ามาฮู้อยู่ว่าป้ามาลิ้นนำมื้อนี้มีมีแนวสิมาให้ได้มื้อนี้น่ะ
บ่อยากได้บ่มาเลยไหม
<laughs> มีแนวสิมาให้น้องลุงได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้พอดีว่ามีทางอันน่ะผู้ใหญ่ใจบุญเนาะหรือว่าพ่อฮักของแม่น้องมินตาอะไรพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ อ่า เพิ่นเคยส่งน้องลุงเฮียนหั่นแหละเนาะเพิ่นก็พอดีว่าเพิ่นก็บ่ได้ติดต่อมาก็หลายเดือนสมควรอยู่พอดีว่าเพิ่นไปเวียกเพิ่น พอดีว่าเพิ่นไปเวียกเพิ่นเนาะก็ หลังจากที่กลับมาแต่เวียกแล้วก็เพิ่นก็ ติดต่อมาเลยเป็นห่วงน้องลุงว่าซั่น ก็พอดีว่าเพิ่นฝากเงินมาจำนวนหนึ่งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิมาให้ทางน้องลุงน่ะ อ่า มาให้ทางน้องลุงว่าซั่นซะมาให้น้องลุงใน ใช้จ่ายในการห้ามการเฮียนนั่นแหละ ซื้ออยู่ซื้อกินหรือว่า ค่าค่าหยังก็ค่ารถบ่ล่ะ
แม่นค่ารถ
ค่ารถค่าซื้อกินแน่เนาะ
ค่ารถแน่เนาะ กับซื้อกินในแต่ละมื้อแต่ละวันแน่เนาะแม่นบ่
โดย
ค่ารถน่ะเดือนละ
แสนห้าสิบพันกีบ
แสนห้าสิบพันกีบ
ถึงมาแม่นะ
อันนี้ก็สิเป็นเฮือนครัวเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะ เพราะว่าเฮาสิถ่ายอันน่ะอยู่ทางนอกก็คือบ่แจ้งหั้นนะพี่น้องเอ๋ยก็เลยพากันถ่ายอยู่นี่เนาะถ่ายคลิปอยู่นี่
ง่ายไหมพาเจ๊งจากป่า
อ่าคือว่าถ่ายอยู่นอกก็เป็นจะคือแบบคือบ่แจ้งหั้นนะทุกคนเลย
ค่ะ
มันโมมันซองเนาะ อ่าสบายดีล่ะโอ้ยผมก็ยืงแน่น้องแหล่มัน
สบายดีนะแม่ลูกหล่ะ โอ้ยสิผมตึงๆอยู่ได้เป็นไข่คืนนี่นะนอนไข่
อันนี้ เป็นบ่สบายบ่
บ่สบาย
อันนั้น
คือยา
อันผมปกตาน้องหน่อย ทางนี้
เดี๋ยวมัน
อ่าอ่าเตอ จังได้น้องแหล่
สบายดีแม่นะ
สบายดีป้าลุงแล้วน้องแหล่นี่
สบายดีเป็นบ่ สบายดีบ่เป็นบ่สบายแม่นี่ล่ะ
<laughs> อ่าน้องแหล่นี่ได้กินขนมอยู่ว่าไม่ตู้หายังให้กินล่ะ ฮะ
บ่ปาก
ยังไม่ได้หาหยังให้กินได้
บัดเพิ่นบ่ปากได้พี่น้องไว้เพิ่นเพิ่นปากกะบัดเพิ่นเว้าน้ำกะเว้าอ้อมอ้อมได้น้องแหล่นี่ก็ได้
อ่าบ่บ่ปากบ่ เราเป็นคือประชังนี่ล่ะ
เว้าเป็นอยู่ ปีหน้านี่สิได้เข้าโรงเรียนได้ปีหน้านี่ไปบ่โรงเรียน ไปบ่ลูก
ไป เห็นนะ
ได้กินยังข้าวตอนกลางเว้นเมื่อนี่แม่ตู้หายังให้กินเมื่อนี่
บอกเพิ่นแหน่
ปิ้งไก่นี่นะบอกแม่ล่ะ
ปิ้งไก่บ่ น้องลุงได้ได้ยังไปกินแต่ละมื้อนะ
มื้อนี้ก็ปิ้งไก่เพราะว่าบ่มีแนวกิน
ปิ้งไก่อยู่ห้านบ่
มือกะมีนะกิน
เพิ่นขายปิ้งเท่าใดก็อยู่ห้านนะ
โดย ปิ้งห้าพัน
โอ้ปิ้งหาพัน
โดย
อืม ขายปิ้งหาพันพี่น้องเลยปิ้งไก่อยู่ห้านบ้านเฮาหั่นแหละเนาะ ก็ เพราะว่าไปโรงเรียนนี่ก็ต้องได้ไปเบิดมื้อนะพี่น้องเลยเฮาก็ต้องได้ถือข้าวไปกินน้ำมันก็ไกลสมควรอยู่ แต่จากบ้านเฮาไปนี่ก็ประมาณอยู่เจ็ดกิโลนี่แหละพี่น้องเลย ประมาณฮอดหกเจ็ดกิโลนี่แหละจากบ้านเฮาไปหาโรงเรียนนี่ก็ได้ อ่าเตอ ดีใจอยู่บ่น้องลุงมานี่ มีข่าวดีเข้ามาดีใจอยู่บ่
ดีใจเพราะว่า
<laughs>
ยังบ่รู้ว่าเป็นอิหยังหั้นนะ
เออ <laughs> ดีใจว่าสั่น
ดีใจเนี่ย
พี่น้องมิตาแซวเงินไปให้ทางน้องลุงก่อนพี่น้องเลย โอเคพี่น้องเลย <laughs> เปิดภาพออกมาอยู่กับน้องลุงตอนนี้ก็ใส่เสื้อขาวยังไม่ได้อนาเปลี่ยนอยู่เพราะว่าหากก็มาแต่โรงเรียนพี่น้องเลยตอน ค่ำๆมาฮอดแต่ละมื้อนี่ก็ประมาณอยู่
ห้าโมงกว่า
ห้าโมงเนาะล่ะเนาะห้าโมงกว่าๆพี่น้องเลย มาแต่โรงเรียนไกลๆพุ่นเนาะเพราะว่าได้ขี่รถรับส่งจากบ้านพีนมาหาบ้านโคงใหญ่อีก แล้วก็จากบ้านโคงใหญ่ยางมาหาพี่อีกเนาะน้องลุงเนาะ <laughs> เป็นยังไงไม่ได้ปวดแข้งปวดขาบ่แต่ละมื้อ
โดย ไปตอนแรกแรกก็ปวดอยู่เพราะว่ายังบ่เคยย่างไกลเดะ ก็
อ๋อ
ย่างซุมื้อนี้ก็ชินแล้ว
สิ้นแล้วเสมอนี่เนาะ
โดย
อืม ได้ที่ยังเดือนนี่นะเดือนสิบสองนี่ได้ที่ยังเดือนสิบสองเมื่อกี้นี่นะ
ที่แปด
เดือน โอ้ได้ที่แปด <laughs> อ่าเจ้าพี่น้องไง กะ
นั่ง
แบบมีความรู้สึกจังใดได้ยินข่าวว่าได้สิได้เงินแบบนี้รู้สึกจังใด
ก็ รู้สึกตื่นเต้นแหน่น้อยหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นก็ บ่ได้ฝากมาหลายเดือนแล้วหั้นนะ
<laughs> ดีใจเลยนะ
โดย
ก็เป็นเงินทางอะนะพ่อฮักของพี่น้องมินตาเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากมาให้ทางน้องลุงเนาะ อ่าเป็นเงินอยู่จำนวนเพิ่นฝากมามีอยู่ทั้งหมดอะมีอยู่ร้อย ร้อยสี่สิบดอลลาร์ ร้อยสี่สิบดอลลาร์พี่น้องเอ้ยเนาะก็เป็นเงินกีบก็มีอยู่สองล้าน สองล้านเก้าแสนทั้งหมดนะแต่ว่าเพิ่นให้ทางแม่น้องมินตาน่ะ หนึ่งล้านเนาะเอาไว้ใช้น้ำเพื่อนว่าสั้นเหลือนั่นแหละแม่นให้ทางน้องลุงเนาะ อ่า ก็ให้ทางน้องรุ่งเก็บไว้อะนะไปโรงเรียนเนาะไว้อะนะ อ่าใส่ใจซื้ออยู่ซื้อกินแล้วก็ค่า รถว่าซั่นซะ มีจำนวนทั้งหมดนี่มีอยู่ล้าน
โดย
หนึ่งล้านเก้าแสนกีบพี่น้องเลยให้น้องรุ่งเนาะอันนี้ อ้าวจับมาเด้อบัดนี้เด้อนบก่อนลูกหละนบก่อน
โดย
อ่า นับเบิ่งดูฮอดอยู่บ่ <laughs> หนึ่งล้านเก้าแสนนับเบิ่งดูฮอดอยู่บ่
เดี๋ยว
ให้น้องลุงนับเงินก่อนพี่น้องเลย ไปโรงเรียนนี่ก็ ถามว่าเฮาบ่มีเงินนี่ก็ไปก็เงางอยได้พี่น้องเลยเนาะอย่างหยังก็บ่ได้กินหั้นนะ ก็มื้อนี้ก็รู้สึกดีใจแทนน้องเพิ่นดีใจแทนหลานแหละพี่น้องเลยคันสิเว้าแล้วก็ได้เพราะว่าอ่าทางแม่เฒ่านี่ก็เพิ่นเป็นน้องสาวของแม่ อ่าของแม่น้องมินตาเนาะเพิ่นเป็นน้องสาวเพราะว่าอ่าอ้ายน้องของแม่น้องมินตา อ้ายเอ้ยน้องของแม่ของแม่น้องมินตานั่นแม่ยิ่งน่ะมีแต่น่ะ แม่เฒ่านี่เนาะ แม่เฒ่าของน้องลุงนี่กับแม่ของแม่น้องมินตาสองคนพี่น้องเลยเป็นยังไงล่ะครบปะ
โดย
หนึ่งล้านเก้าแสน เป็นยังไงบ้านนี้
ก็รู้สึกดีใจ
ดีใจ
โดย
ใจได้จะได้ชื่อแม่ก็ได้ใช่หรอก
อ่า เลยยังให้อ่ะน้องลุงว่าน้องลุงนี่ขอบใจทางพ่อในเด้อลูกเด้อขอบใจเพื่อนแน่
โดย ก็ขอบใจหลายๆเด้อเนาะ หันหาเงินก็ขอให้ได้เงิน ทานคำก็ขอให้ได้คำเด้อเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีและทานออกเป็นหมื่นเป็นแสนก็ขอให้เข้ามาเป็นล้านเป็นตื้อเด้อ
ไหลกลับคืนหาเพิ่นเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะ
โดย โดย
ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อทางพ่อเด้อเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงทานเงินก็ขอให้ได้เงินทานทองก็ขอให้ได้ทองอะไรอะไรกลับคืนหาพ่อเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุเนาะ อ่าดีใจน้ำน้องลูกเพื่อนพี่น้องเลยเมื่อนี้ก็เฮาก็ได้มามอบเงินให้ทางน้องลูกเป็นที่เฮี้ยมห้อยแล้วเนาะก็เป็นทุนอ่าในการศึกษาทำเฮียนนั่นแหละให้เพิ่นมีทุนต่อไปอีก ก็ดนๆเทื่อทางพ่อเพิ่นก็จะได้นะ
โดย
อ่าเอาทุนให้ทางน้องลุงหั้นนะเนาะ
โดย
ก็จังใดก็เพิ่นให้มา อ่าจำนี่ก็โอ้ยรู้สึกดีใจหลายพี่น้องเลยเนาะ
โอ้ดีใจหลายแล้วก็พอได้เงินไปโรงเรียนเมื่อใดก็
ดีใจแล้วเพราะว่า พอสิ
บ่มีเงินน่ะเหงาแหละไปโรงเรียนก็
พอเพิ่นสิมีทุนไปโรงเรียนต่ออีกพี่น้องเลยทางน้องเพิ่นนี่ก็ อ่าอยากเบิดกำลังใจอยู่ช่วงหนึ่งหาได้ยินเพิ่นจมอยู่ได้เนาะ <laughs> ว่าสิได้ออกโรงเรียนอีกแล้วบ่ว่าซั่น
โดย
เป็นยังได้บัดนี้มีแรงมีแรงผลักดันขึ้นมาแล้วบ่บัดนี้
โดยก็รู้สึกว่ามีความรู้สึกแบบที่ต่อสู้แล้วก็ก้าวหน้าไปอีก
อืมตั้งใจเรียนเด้อ
โดย
เงินนี่ก็ เก็บไว้บนที่อันน่ะหนึ่งมากก็คือใส่ใจขาดอันน่ะเดินทางอะไรกับซื้อกินเนาะ
โดย
ซื้ออยู่ซื้อกินแล้วก็ไว้อันน่ะเวลาเฮาเจ็บเป็นเอ็นอุ่นคือว่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ไปอันน่ะซื้ออันสิ่งใดที่มันบ่จำเป็นเฮาก็บ่ซื้อหันนะ คือเสื้อผ้าหน้าแพรตัวใดที่เฮามันยังพอใช้อยู่เฮาก็ใช้ไปหันนะ
โดย
เนาะ โหนทางนั้นกินข้าวแล้ว <laughs> เป็นได้แม่เฒ่าดีใจอยู่บ่
ดีใจหลายแล้วก็ดีใจเด้ดีลูกหลานอยากไปโรงเรียนกันทั้งแม่เฒ่าก็อุกอังแล้วบ่มีเงิน
อ่า อ่า อืมเอาปินหน้ามาพี่แน่บาดนี้
อยากให้อันอัน
<laughs>
อยากอยากให้ลูกหลานไปเรียนแต่บ่มีเงิน
อืม เอาขอบบุญขอบคุณพ่อใหญ่ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นแน่
บ่อังได้ไดเนาะเออ เออขอบบุญขอบคุณนะเพิ่นหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเด้อเอาให้อยู่ดีมีแห้งแหละ
อ่านบมือได้เฒ่าโดย
หาเงินหาคำก็ให้ร่ำให้รวยเด้อเอาเงินคำก็ไปอันให้ได้ สมมาความปรารถนาแล้วทางนี้ก็ได้ได้เงินได้คำน้ำเพิ่นผู้อันเพิ่นผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งมาให้ลูกให้หลานเฮียนทั้งนี้ก็ดี ดีมุกดีใจน้ำเพิ่นหลายๆ
ขอ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ
ขอบคุณขอบคุณน้ำเพิ่นหลายๆเลย
สาธุให้บุญค้ำน้ำสู้ให้คอยเพิ่นได้บุญมากๆให้ได้บุญหลายๆเด้อสา
ให้อยู่ดีมีแห้ง อืม สาธุ
ธุเนาะ อ่าทางเฮานี่ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิตอบบุญแทนคุณจังใดเด้อขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงคือว่าหั่นแหละ
อืมขอบคุณขอบคุณเพิ่นแหละ นี่แต่ให้ส่งงานกำลังใจให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งนี่แหละ
โดย จังใดก็เดินทางทางใดก็ขอให้
ไปทั้งใดก็ให้ปลอดปลอดภัยอยู่ดีมีแห้ง
ตลอดปลอดภัยเนาะก็คือทางน้องลุงก็มีแต่ให้ตั้งใจเฮียนเด้อล่ะเด้อ โดยตั้งใจเฮียนสู่ส้นไปหั่นแหละบ่ให้คิดหยังร้ายว่าซั่นเพิ่นฝากมาบอกว่าให้น้องลุงน่ะตั้งใจเฮียนแบบสบายสบายว่าซั่น
โดย
<laughs> ให้อาณาสู่ต่อไปจังใดก็อ่าทางอาณาพ่อเพิ่นเบิ่งอยู่เนาะเพิ่นบ่ปะว่าซั่นเพิ่นบ่ปะบ่ถิ่มจังใดก็ให้น้องลุงแล้วก็ทางน้องแล่ใช้อันอาเลิมเลยจ้ะ
ถ้าไปดิ่งใส่
ไปลิ้น
อืมจังใดก็ขอให้
เออไปดิ่งเนี่ยอันนั้น
อ่าทางน้องลุงนี่สู่ต่อไปเด้อเนาะ
อันนั้นก็จมเฮียนดากาเพิ่นสิเชงนี่เพิ่นสิถ่ายรูปนี่ให้หันเด้อเงินน่ะให้เด้อเงินอยู่หันแล้วเรา
อย่า
จมอยู่เลยได้นะให้เพิ่นก็แล้วได้เพิ่นสิถ่ายรูปได้ให้เฮานี่เด้อหันแล้ว
เพราะว่า เพราะว่าหลานทั้งสามนี่อาศัยไม่เฒ่าหั้นนะพี่น้องเอ้ยจังใดก็มีแต่เล่าวเนาะเป็นผู้ปรึกษาหลานก็ถามว่ามีหยังก็เพราะมีแต่เอิ้นหาไม่เฒ่าหั้นนะ
สิเฮียนแน่ใดสิเฮียนแน่ใดบ่มีเงินอยู่หันแล้ว
<laughs> เลย โอเคเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เมื่อนี้ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณนะพ่อแม่พี่น้อง
สิไปเซ็งอ้าวเซ็งเฮียน
เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเอ้ย
อืม
อานะบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะต้องขอขอบคุญขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบ อ่าจังใดก็แม่น้องมิตาก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อหลายๆเด้อเนาะที่เอาเงินให้ทางแม่น้องมิตาแล้วก็ให้ทางน้องลุงในมื้อนี้เนาะต้องขอขอบคุญขอบคุณหลายๆบ่ว่าสิท่าน
โดย
อ่าเงินก็ขอให้ได้เงินทานทองก็ขอให้ได้ทองเด้อพี่น้องเอ้ย ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อหลายๆขอให้อยู่ดีมีแห้งเป็นโฮมโพโฮมไซให้อ่าลูกหลานตลอดไปเด้อเนาะสาธุ โอเค ทุกคนเลยจะได้ขอลาจบคลิปเพียงสำนี้เด้อเนาะไว้พอไว้พอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี
สบายดี